สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุภูสุคน
ตัวใหญ่
อันนี้
สวัสดี FC ทั่วโลกสวัสดีแอดมินทั้งสี่ท่านของตี๋มายนะคะ
ตัวเดียวอ่ะ
อันนี้กุ้งอบเนยเสร็จแล้วนะคะพี่น้องนี่เดี๋ยวเราไปดูตัว 2โลกันนะคะ
ไม่ไปซื้อมาตรงนี้
เป็นยังไงคะน่ากินบ่พี่น้องนี่
ขายแต่ว่า
นะคะ
เอามายกมาไหนเด็กๆอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวอันนี้เอาไปใส่ในโน้นให้จะได้
ยกตรงไหน
สวยๆ
เนี่ยไม่ยกมาตรงนี้เหรอ
นี่นะคะ
มันมีอีก3ตัว
โอ้ยเดี๋ยวเอามาหมดเอามาทีละ
นี่นะคะ นี่
ไม่อันไม่อันนี้
อันนี้ก็คืออาหารขอถ่ายด้วยนะคะขอ
เอามาทีละยก
เธอไม่มีที่วาง
ถ่ายหน่อยนะคะถ่ายอาหารก่อนจะกินนี่แบบ
กินไม่หมดหรอกสามตัวน่ะ
ผู้หญิงก็จะประมาณนี้แหละ
ใส่ในนี้เลยอ่ะ
วันนี้มีผู้บ่าวมาหนึ่งคนนะมาจากเวเกสหรือเปล่าคะเนี่ย
มากินกุ้งเหรอ
มา
แม่กุ้ง
แพ้ครับ
กินปูบอกแล้วกันอันนี้ใส่ช
อันนี้ลูกมันนี่ลูกมันีลูกมัน
ส
อันนี้ใส่ชีส
อันนี้
หนูบอกพี่ว่าไงพี่ต้องกินให้ชนะมันดีพี่จะไปกลัวมันทำไม
ใช่ไหม
เอามาตัวใหญ่มาเอาตัว
แพ้กุ้งเหรอ
เออ
ใหญ่มาลองเหรอ
แพ้กุ้งเหรอ
ตัวใหญ่มาลงเหรอ
อย่าไปแพ้มันสิ
ลองสู้ใช่ไหมทั้งสู้ใช่ไหมตอนนี้
แหม
เป็นผื่นใช่ไหมหรือเป็นยังไง
มัน
คันเหรอ
คัน
คัน
โอ้ยอย่ากินเลย
แดงผื่นไหม
ไม่เชิงครับแต่คัน
โอ้ยนี่ไม่เท่าไหร่ถ้าแบบขึ้นคันแล้วก็เป็นผื่นแน่ๆ
ถ้าคันเฉยๆไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นผื่นอันตราย
คันเนี่ยเกาเอา
แพ้เหรอ แพ้เหรอ
นี่นะคะนี่ผู้บ่าวให้ผู้บ่าว
เอาตัวใหญ่มาให้เขาดูเหรอ
นี่นะคะ
เห็นเบื่อแล้วมั้ง
นี่นะคะทุกคน
เอามา
ทำไมลงไม่ได้
โอเคนะคะ
จิ้มน้ำจิ้มได้อย่าง
นี่นะคะทุกคนก็จะประมาณนี้มาเด้อพี่น้องเมืองไทยนะคะกินข้าวน้ำกันค่ะ อาหารมื้อโดนๆได้ออกบ้านนะคะ
เควิน
ทุกคน
จะอาหารไหนวะ
อันนี้ต้ม
นอน
ไว้ตรงไหนวะนี่
ต้มแซ่บ
ต้มเครื่องใน
ไหนไหน
ต้มแซ่บเครื่องในนะคะ
เควิน
นี่นะคะทุกคน
แค่มาดูร้านนี้ดิ
อันนี้น่าจะ
ฮะ มากินกุ้งยักษ์
กินเครื่องใน
อันนี้หมูใช่ไหม
หมู
เควินเข้าแพ้เหรอ
เราก็จะแอบถ่ายผู้บ่าวพี่น้อง
อย่ามาเสียเข้ามาเสีย
โทษนะฮะครับ
อันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะลง YouTube นะเนี่ย
เสียเหรอ
โอ้เหรอ
เขามีช่องนะ
โอ้โหมีช่องใช่ไหม
ตีไม
Vil du smake?
ตาย
นอร์เวย์นะคะช่อง
โอ้โห
Vil du smake?
อันนี้สงสัยต้องล้านวิวแน่ๆเลยเนี่ย
Smake ไหม YouTube ใช่ไหม
นี่นะคะทุกคน
เราต้องเอาช้อนถ้วย
อันนี้ผู้บ่าวโอ้โห
เร็ว
หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มกันทั้งนั้นเลย
ๆมาโฟแคมก่อน
ดูซิว่าเอ้ย
มา
นี่นะคะอันนี้เควินนะเควินชื่อช่อง
ชื่อช่องอะไรช่องคุณเร็วๆ
เอาโปรโมทให้น้ำไม้
เร็วๆลูก
โปรโมทให้
โปรโมทให้เข้ามาโอ้โห
เร็วๆชื่อช่อง
เควินเด็กเปิดป่องค่ะ
เก็บไว้ในโปรโมทใช่ไหม
เควินเด็กป๊อปอันนั้นมีคนติดตามไปแล้วนะ10 กว่าคนแล้วนะ
ถ้วยน้อย ได้ยังถ้วย
ถ้วยน้อย
ต้องไปสับตะไคร้แล้วเนี่ยนะ
ป๊าป๊า
นี่นะคะต้องสับตะไคร้เลยนะเนี่ยคะ
ลูกมึงร้องแล้ว
ไปตักใส่ถ้วยน้องจะได้ยกนั้น
นี่นะคะทุกคนโอเคนะคะ
เก็บไปยกน้องมาเลย
เออ
ระวังนะลูก
อากาศดีมากเลยค่ะทุกคนหลังจากที่เรา เมื่อคืนนี้นะมันจะมีคลิปที่เราทำอาหาร ล็อบสเตอร์ใหญ่นะคะที่เราอบชีสนะคะทุกคนอ่ะสวัสดีอีกรอบนะคะทุกคนสวัสดีทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ นี่อากาศดีมากเลยค่ะทุกคนดู แดดออกนะคะแต่หนาว ตี๋มายก็จะไปเอาของนะคะ ไปเอาของที่บ้านพี่คนไทยนะคะแล้วก็แกก็จะไปส่งที่บ้านเนาะ แกก็จะไปดู บ้านตี๋มายที่ย้ายไปนะคะว่าเป็นยังไงมีที่ว่างสำหรับ ที่จะเอาโต๊ะกินข้าวมาวางไหมนะคะเพราะว่า พี่คนหนึ่งแกให้โต๊ะกินข้าวมานะคะแกให้ฟรีๆเลยแกไม่ได้ซื้อก็เลยบอกว่า ถ้ามันมีที่ว่างก็เอาไปได้เลยเพราะว่าจะได้มีที่นั่งกินข้าวกับลูกเนาะ เห็นไหมทุกคนที่ตี๋มายถ่ายให้ดูมันก็จะมีโต๊ะแล้วก็ โซฟาแค่นั้นมันไม่มีโต๊ะกินข้าวเนาะก็ดูก่อนว่าถ้าเอาไปแล้ว มันจะแคบไหมมันจะอะไรไหมนะคะต้องดูถ้ามันไม่อันนั้นมันนั่นเกินไปเราก็จะไม่เอานะคะทุกคนก็เดี๋ยวรออีกสักพักนึงนะเอาโต๊ะเล็กๆนะคะทุกคน อากาศแบบสุดๆเลยนะ <laughs> เย็นมากนะ ก็จะ เขาก็จะ หลานๆก็จะไปเอารถนะคะที่บ้านพี่แกนะคะเพราะว่าเมื่อคืนก็เจ้าดื่มหนักกันตี๋มายไม่ได้ดื่มตี๋มายดื่มไป ไม่เคยกินเนาะทุกคนครั้งแรกเนาะมันก็มึนๆยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ดื่มเพื่อลืมเธอเขาว่าอย่างนั้นนะพี่น้องนะคะโอเคนะคะ ตี๋มายก็จะเดินไปเรื่อยๆก็ต้อง ขออภัยนะคะทุกๆท่าน FC ทั่วโลกนะคะที่เอาแต่คลิป แบบนี้มาให้ดูก็อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายกันเด้อนะคะใครที่ติดตามตี๋มายอยู่ก็จะรู้ก็จะเข้าใจแล้วก็ ขอบคุณมากๆนะคะที่ยังติดตามแล้วก็ให้กำลังใจตี๋มายยังไงก็อย่าทิ้งกันไปไหนนะอยู่เป็นเพื่อนกันตลอดนะคะทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตี๋มายโนเวย์ด้วยนะคะทุกคนไปค่ะ อากาศดีนะแต่แดด ใช่ไหมเควิน ดีมากเลยนะคะ ก็อันนี้มันก็จะเป็นบ้านติดกันนะคะทุกคนมันก็จะไม่เหมือนที่ตี๋มายอยู่ตี๋มายก็จะเป็นบ้านที่ไปเช่าอยู่ก็จะคือ อยู่ชั้นล่างนะคะอยู่ชั้นล่างมันก็เป็น เจ้าของบ้านเขาใจดีนะคะ มันไม่ใช่เป็นบ้านของหลวงนะคะที่ตี๋มายอยู่มันเป็นบ้านที่เราไปหาเช่าเองนะคะ หาบ้านที่เราหาเช่าเองมันไม่ได้เกี่ยวมีแต่ว่าหน่วยงานก็มาช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องอยู่เรื่องกินให้เราช่วงที่เรา ออกมาอยู่ หรือว่าเลิกลากับสามีมันจะมีเงินตัวนั้นช่วยเรานะคะทุกคนแล้ว ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้อะไรบ้างแต่ว่าที่เรา ทำเนี่ย มันยังไม่เสร็จนะคะทุกคนมันก็จะมีมาอีกก็วันจันทร์พรุ่งนี้ตี๋มายไปหาหน่วยงานนะก่อนไปโรงเรียนนะคะทุกคนก็จะรู้เองเดี๋ยวให้เขาช่วยนะคะว่ามันมีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำนะคะ นี่นะคะทุกคนเห็นไหม โอ้มุมนี้สวยมากเลย
ถ้าไม่ทันรอบนี้ก็นู่นอะไป เจ้าของทาน
สวยมากๆเลยค่ะ ประมาณนี้โอ้มุมนี้สวยสวยจริงๆค่ะอันนี้ก็คือถ่ายแบบระยะไกลนะ สวยมากเลยอันนี้ก็คือแบบระยะใกล้นะคะทุก อันนี้ก็คือใกล้ อันนี้ใกล้นะอันนี้ไกล ไกลจะสวยกว่า ก็คลิปนี้ก็จะ8 ชั่วโมงเอา8 นาทีนะคะทุกคน8 นาที ลงคลิปวันแรกของวันนี้นะคะทุกคน ส่วนไปถึงบ้านแล้วจะไลฟ์สดไหมเดี๋ยวเราก็จะดูอีกรอบนึงตี๋มายก็จะ กลับไปอาบน้ำนะคะซักผ้านะคะ ที่จริงก็ทำไว้แล้วแหละก่อนที่จะมานี่นะคะ เมื่อวานก็ทำงานเสร็จแล้วก็มากินข้าวอยู่บ้านพี่แกนะคะ
มาเร็วๆเขียนไว้
พรุ่งนี้ก็ทำงานอีกอาทิตย์หนึ่งก็ทำถึงวันพฤหัส วันศุกร์ไม่ได้ทำนะคะทุกคน ก็โอเคค่ะไม่เป็นไร
BTS อะเขาสั่ง
ไม่เป็นไรเป็นไรง่ายๆสบายๆนะคะทุกคน
วันนี้เขาแต่ง BTS นะมึงเขาขายแกให้เกิดสินค้า
นี่ค่ะ ในถังขยะเขาก็ระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะคะบ้านเขาสะอาดสะอ้านดีนะคะทุกคนเห็นไหมคะ นี่คือบ้านเมืองเขาสะอาดสะอ้านมากเลย มันหน้าหนาวแล้วเนาะทุกคน
แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
ฝนตกเหรอเมื่อคืนนี้ฝนตกเหรอเมื่อคืนนี้ฝนไม่ได้ตกนะเพียงแต่ว่า ดาวเต็มฟ้าเลยมีสายเขาเรียก อันนั้นด้วยนะทุกคน
นะคนนอร์เวย์ทำงานบนเยอะเลยนะ
นี่ค่ะทุกคน
เขาทำงาน
ยังไงตี๋มายก็ขอฝากนะคะ ดูคลิปย้อนหลังให้ตี๋มายด้วยนะคะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตี๋มายโนเวย์กับตีน้อยด้วยนะคะแล้วก็ ขอทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน อุปสรรคต่างๆก็ขอคลี่คลายกลายเป็นเรื่องดีไม่อดไม่อยากไม่เจ็บไม่จน นะคะมีเงินทองใช้ ไม่ขาดมือแล้วก็สุขภาพแข็งแรง กันทั่วหน้าทั่วตาเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น อีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน ถ้าไปฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้าน เพื่อนของตี๋มายที่เขาเสียชีวิตได้3 ปีแล้วที่เขาเป็นมะเร็งนะคะทุกคน นะอยู่ตรงนี้นะคะ ยังจำได้ดีเลย
ไม่ผมตัดต่อไปผมก็ไม่ได้ตังค์จากคุณไงคุณรู้เปล่าว่าพวกทีมงานตัดต่อพวกโปรดิวเซอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยเขาได้ตังค์นะ
นี่ค่ะ
คุณผมทำงานให้คุณฟรีๆคุณยังมาเล่นงานผมอีก
คุยกับก็ ปองปอนนะคะนี่
แบ่งเหรอ
เควิน เด็กอะไรนะปองปอนใช่ไหม
เด็กเปิ๊บป่อง
เด็กเป๊อป่องนะคะช่องนะคะฝากด้วยนะฝากช่องน้องเควินด้วยนะคะทุกคน นะคะ นี่ค่ะ
ผมลงมาผมว่างผมมีคิวอะนะ
โอเคนะคะทุกคนแล้วคุยกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ตี๋มายก็ขอลาทุกท่านไปก่อนเจอกันนะคะในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ซาลังเฮค่ะ